อันนี้กี่รอบแล้วป้ามาลัยปลูกมากี่ปีนะถั่วพูอะค่ะ
ปีที่สอง ปีไม้นี่ก็ฮอดครบสองปีแล้ว
อ๋อ ทำเงินให้ได้หลายเลยสิ เนาะ
ก็ไม่ใช่มันนี่แหละ บัญชีบริษัท
อ่ะมันยังงามอยู่นะเนี่ยป้ามาลัยยังออกฝักเต็มเลยเนี่ยนะ
ถ้ามันมียอดมันก็ออกฝักมาเลยนี่มันกำลังมันกำลังแตกยอดใหม่อยู่ข้างล่างอ่ะ
ยังได้ฝักอยู่เลย ใช่ไหมคะ อืม
ตอน
นี่ป้ามาลัยดังนะนี่เป็นเคสเอาไปเป็นตัวอย่าง
ตอนเดือนเดือนที่แล้วอ่ะถ้ามาช่วงนั้นอ่ะ
อ่ะน้องเห็นรูปอยู่สวยนี่ก็ยังสวย
ดกมาก ดกมากช่วงนั้นอ่ะ
เพราะหลายที่อ่ะเขาเจอ พวกแมลงลง
แม่เขากำลังขึ้นใหม่นะยอดอ่อนๆกำลังขึ้นมาใหม่
อืม
ว่าจะตัดแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ปลูกใหม่
อ่ะ
เนี่ยมะเขือพวงป่าที่สวยๆอ่ะ
อ่ามะเขือพวงไร้หนาม
ช่วงที่ฝนตกชุกๆอ่ะ
ใช่
มันมันไม่มีราคา แล้วทีนี้แม่ค้าตัดตัดไปก็สี่ห้าถุงก็ขายไม่หมด
อืม
ทีนี้งานก็ยุ่งก็ปล่อยปล่อยแล้วทีนี้ว่าจะตัดช่วงกันยาน่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่มีเวลาต้องเก็บถั่วพูแล้วก็เก็บฉ่าย เอาฉ่ายไปผัดไหม
อ๋อใช่ที่ว่าได้โลละเท่าไหร่นะป้ามาลัยที่แรงๆแล้วได้โลดีๆโอ้เดี๋ยวรอบหน้าโลดีๆบอกนะเดี๋ยวน้องมารับจ้างช่วยแพ็ค
คนละร้อยสิบร้อยยี่สิบ
<laughs> โอ้ยมันยังงามอยู่นะเนี่ยค่ะ ชายอ่ะ
มันหน้าหนาวงามเร็ว
ป้ามาลัยฉีดฉีดอะไรไปบ้างเนี่ย
รอบนี้ไม่ได้ฉีดอะไรเลยราคามันลงไม่ทุ่มเทกับมันเพราะว่าเกี่ยวข้าวด้วย
อืม ค่ะ นี่ขนาดเราแบบว่ามาตอนที่มันเริ่มโรยแล้วนะมันยังสวยอยู่เลยอ่ะ
แต่ว่าปุ๋ยน่ะใส่เรื่อยใส่ใส่รอบก่อนแต่รอบนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
ป้ามาลัยใส่ปุ๋ยเลยบ้าง
ก็ ใส่ปุ๋ยจักรวาล
จักรวาล ใส่ยูเรียไหมคะใส่หน่อยนึง
ไม่เคยใส่
อ๋อ
ปุ๋ยยูเรียใส่ผักไม่ดีหรอก
มันเข้มแล้วมันแข็งใช่ไหม
มันเกิดโรคง่าย
เนี่ยมันยังสวยอยู่เลยนี่ ยังได้ชัยเลยป้ามาลัยบอกไอ้ผัดนี่ผัดกับไอ้นี่อร่อยนะเนี่ย
ผัดปลาดิ
อ่า สวยอยู่นี่
รากยังสวยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยได้อยู่รากเนี่ยรากยังอวบอยู่เลย อันนี้ป้ามาลัยนะคะตัวจริงเสียงจริงแล้วนะเนี่ยมาถึงไร่เลย <laughs> ถ้าเกิดว่าเอารูปป้ามาลัยไปโชว์เนาะ
วันหรอ
อ่า เอาไปโชว์นี่ไร่ป้ามาลัยนี่จังหวัดชัยภูมิ ยังงามอยู่เลย ทั้งหมดกี่ไร่เนี่ยป้า
ที่แปลงนี้ทั้งนาทั้ง สวนเนี่ย ยี่สิบหกไร่
อ๋อ
สมบัติพ่อแม่เลย
ก็ยังได้เก็บกินเนาะเขาเรียกสร้างดินให้เป็นทองเนาะ นี่สองคนตายายเหงาๆก็นะคะอยู่ไล่กันไป
ลูกก็ไม่อยู่สักคน
ปีใหม่กลับไหมหาลูกกลับไหมคะ
วันที่สิบแปดสิบเก้านี้ก็จะกลับ
อ๋อเห็นไหมคะ
รอเลือกตั้ง
ค่ะอันนู้นก็ถั่วไออันนี้รุ่นหนึ่งเนาะถั่วไอมะเขือพวง
อันนี้รุ่นใหม่เพิ่งเก็บไปสองรอบทีนี้ฝนมา
มะเขือพวงอีกลูกหนึ่ง ค่ะ
ฝนมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยลมก็แรงพัดล้มหมด
อืม เนี่ยดูชายป้ามาลัยใบ
พัด
งาม
ลมพัดล้มนอนกระดินเลยแล้วทีนี้มันก็แตกแขนงไปตามดินรากจับ
ค่ะ
ช่วงก่อนฝนจะหมดเนี่ยป้าเลยตัดสินใจมาตัดตัดทิ้งนี่มันเพิ่งแตกมาใหม่
ให้มันแตกมาใหม่อ๋อ
ตรงนี้มันมันกูดมันไม่ดีเนี่ย
ป้าใส่อะไรจักรวาลมิราเคิลโกฉีด
ก็ใส่จักรวาลกับปุ๋ยสิบห้า ผสม
อืมนี่ เอฟ ซี มิราเคิลโกเลยนะป้ามาลัยเขาเรียก เอฟ ซี ใช้แล้วมันก็ใบเนี่ยมันไม่เห็นต้องฉีดยาอะไรเลยเนาะ ที่อื่นเขาก็ใช้ยากันเยอะมากเลยอ่ะดูดิดูดิดูดูดูราก
ช่วงที่ฝนตกก็ใส่
โอ้ยดูดูดู
ฉีดไอ้นั่นอ่ะฉีดไอ้วันเดอร์ชิวอ่ะ
อ๋อช่วยช่วยเรื่องแมลงใช่ไหมคะ
ฉีดช่วยเรื่องแมลงเรื่องเชื้อรานี่แหละสำคัญ
เงียบมาป้า ฉีดไปแล้วเงียบไหมเงียบ
มัน มันต้องฉีดบ่อยๆอ่ะ
ก็เขาให้พ่นอย่างช่วงที่โรคระบาดลงอะค่ะต้องฉีดบ่อยๆสี่วันห้าวันอย่างเงี้ยฉีดบ่อยๆมันจะเอาอยู่ สักอาทิตย์หนึ่งอะ ทีนี้เรามีมิราเคิลโกไงมันไปสร้างภูมิต้านทานให้มันอยู่แล้วอย่างเงี้ย
แต่มิราเคิลโกนี่แหละมันสุดยอดที่ว่าทำให้ดกอ่ะ
ก็มันเป็นธาตุอาหารไงป้าธาตุอาหารรองเสริมครบเลย เราไม่ต้องไปหาสรรหาไอ้อะไรมาฉีดแล้วไงดูรากอวบเลย นะดูดิดูยอดดิ ตายแล้วงามจังเลยจะไปหาปลาจากไหนมาผ่านเนี่ย
เอาอีกไหม
โอ้พอแล้วค่ะป้าเอาไว้ขายแค่นี้ก็สวยแล้วขอบคุณค่ะ
มันราคาไม่ดีหรอกเอาไปเถอะ ช่วงนี้
ลองลองไปตอนละสองร้อยดิ
เดี๋ยวจะไปอวดทีมสารคามเพราะเดี๋ยวต้องไปมหาสารคามต่อ เอาโอเคบอกเขาจัดปลารอเลย วันหลังว่างๆไปเที่ยวกันหนูมารับ <laughs> หนูมารับ
ทางโน้นอ่ะมันจะสวยมะเขือพวงถ้าจะถ่ายอ่ะทางนี้ไม่สวยหรอกื
สารคาม อ มค่ะไม่เป็นไรค่ะก็มาดูมาเยี่ยมเนาะ
เข้าไปดูไหม
ถ้าเห็นผลผลิตที่ผ่านมาได้ก็ดีใจแล้วแล้วมะละกอที่ฉีดมาป้ามาอะไร
ฉีดช่วงหลังๆก็ไม่มีเวลา
ค่ะ
ไม่มีเวลามาฉีดช่วงนั้นป่าถั่วพูป่าโน้นก็มันยังดุเนาะ
อืม ค่ะ
ที่ลูกสวยๆอะจากป่าแปลงโน้นเลยนะ
ป่านู้นแปลงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
แปลงโน้นมันมันปลูกได้ปีสองเดือน สองเดือนสามเดือนนี่แหละ
อืม
ทีนี้ช่วง ช่วงที่เก็บเก็บใกล้จะจะสิ้นหนาวอ่ะ
ค่ะ
ลายแดงลง
อืม
พอลายแดงลงแล้วก็ เอาไม่อยู่ก็ปล่อยทิ้ง
อืม
พอฝนตกมา ขึ้นมาใหม่ดก
มันก็ยังขึ้น ดูดิอันนี้ขนาดตัดตัดทิ้งไว้แล้วนะกอเนี้ยมันยังแตกมาใหม่เลย
ทางโน้นอ่ะพุ่มใหญ่ตรงนี้มันมันไม่ดีตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้มันไม่งามมันจะเป็นเรื่อง
แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์ไงป้าเพราะว่าเวลาเราดูจากหลายๆสวนอะที่เขาไม่ได้
เพิ่งได้เพิ่งได้รดน้ำอาทิตย์เดียวเนี่ย
เออ ที่
ปล่อยไว้อย่างเงี้ยตัดแล้วอ่ะแต่ว่าเอายาฆ่าแมลงมาฉีดอยู่
ค่ะ อันนี้ใช้น้ำหยด วันละชิวอะฉีดหรือเอายาฆ่าแมลงเลย
วันนี้ชิว ช่วงช่วงสุดท้ายนี้วันนี้ชิวหมดไม่ได้ซื้อ
อ๋อ เราไม่ได้มีติดมาสมนาคุณนะเนี่ย <laughs> เวลามาเยี่ยมจริงๆต้องมี
เนี่ยตรงนี้มัน
มีติดไม้ติดมือมาบ้างนะ
ดอกเยอะมากเลยตรงเนี้ย
ค่ะ
ถ้ามาตอนป่าโน้นอ่ะสวยมากเลยป่า แก่หมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะเราก็มาดูนี่ไงอย่างที่บอกมาเยี่ยมดูเอาดูตอนนี้แหละว่าขนาดว่ามันแก่หมดแล้วมันยังงามเลยเนาะ ถ้าตอนที่งามเดี๋ยวมาเลาะมาอีกรอบหนึ่งจะงามขนาดไหน รอบหน้าต้องมีของฝากป้ามาลัยด้วยนะ
เพิ่ง เพิ่งเอาเอามิราเคิลโกมาฉีดรอบเดียวนะเนี่ย
โอ้โหแตกดอกเยอะเลย
พอเกี่ยวข้าวเสร็จก็บอกให้ตามา
อืม
รดน้ำมันหน่อย
ค่ะ
ขึ้นมามองดูมันเขียวตาก็บอกก็เอายาฆ่าแมลงมาฉีดสองสามรอบ
อืม
เพี้ยมันหายเพราะว่าช่วงที่ฝนตกไม่ได้ทำอะไรให้มันเลยปล่อยทิ้ง
ใช่ไหมคะ มันก็ยังงามให้เนาะ
อืม
ขนาดไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ย
พอเกี่ยวข้าวเสร็จก็มารดน้ำ
อืม
ก็ดอกออกมาเลย
ดูดอกออกเดี๋ยวเยอะมากเลยอ่ะอืม เดี๋ยวจะสมบูรณ์กว่านี้นี่เพราะว่าฝนมันมันแรงแล้วไงมันมันลาฝนมาแล้วเนาะ
นี่ยังไม่ได้เอาไอ้ หัวไอ้นั่นมาใส่ ไอ้
สปริงเกอร์ค่ะ
หัวเล็กๆมันเป็นสปริงเกอร์เล็กอะ
ไอหัวไอคล้ายๆปีกผีเสื้อเนาะ
นั่นแหละ
อ่า
เสื้อนั่นแหละ ตัวนั้นอ่ะดี ป่านั้นอ่ะใส่แล้วงาม
ใช่ไหมคะ
ดอก ออกมาแต่ละช่อขนาดนี้
นี่ยังได้เลยเดี๋ยวมันจะแตกอีกเนี่ย พอป้าป้ามาลายตัดไงแล้วมันแตกใหม่ใช่ป่ะพอแตกใหม่กิ่งเต็มเลยน่ะ
มันล้มแล้วมันปูดินไปอย่างเงี้ยแล้วลากจับเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
มานั่งตัดอยู่ คนเดียวสองวันสามวันไม่เสร็จวันสุดท้ายให้พ่อเขามาช่วย
อืม
เนี่ยมือพองหมดเลยเนี่ย แต่กดกันไกลอ่ะ
เห็นอาจารย์บอกป้ามาลายเพิ่งทำเกษตรได้แค่ประมาณสองปี
ก็ทำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละตั้งแต่ก่อนน่ะยังไม่รู้จักอาจารย์น่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ พอมารู้จักอาจารย์นี่แหละอาจารย์เขาแกก็ให้ ให้ความรู้เยอะ
ให้แนะนำอาจารย์ขั้นเทพ <laughs> อาจารย์แนะนำ
อืม การแนะนำทุกอย่าง
คุยกับอาจารย์เนี่ยคุยได้เป็นวันอะ พอบอกจะกลับนั่งคุยบอกบอกจะกลับนั่งคุยต่ออีกเป็นชั่วโมง เนี่ยได้เนี่ยสวยเห็นปะแล้วมันไม่ค่อยเหี่ยวด้วยป้ามาลัยไอเนี่ยอย่างที่มันใช้มิราเคิลโกอ่ะพอเอาไปอย่างเงี้ยมันไม่เหี่ยวเหมือนไอ้ไอ้
แม่ค้าบอกขายห้าวันไม่หมดก็ยังไม่เสียผักสวนนี้
ทั่วไปอ่ะ ใช่ ก็จองไปเลยผักสวนนี้ นะคะอยากได้อะไรต่อไปจะได้ปลูกต่อ นี่ได้นี่ อะไรราคาดีป้ามาลัยปลูกเลยเรารู้อยู่แล้วเรามีของดีไง เรามีของดีแล้วเราอะไรราคาดีเราจ้องไว้ว่าเดี๋ยวเราจะปลูกอะไร
ตรงนู้นกำลังจะลงแฟงอ่ะน่ะ
แปลงอะนะคะ
ทำทำร่องแล้วว่าจะดายหญ้าเอารถดายหญ้าเอา
อ๋อ ยี่สิบหกไร่
ว่าจะจะจะเริ่มลงท่อแล้วแหละ
ค่ะ อืม